กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีวัวแม่ลูกเมียมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง อ่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการ เก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับอ่าเพิ่งเดินทางไปจับงัวมาครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเขปให้ทราบกันนะครับพี่น้องครับ แม่นี่สูงร้อยสามสิบบวกเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดครบเครื่อง นี่ครับ มันมีตำหนิอย่างเด้อครับพี่น้องครับ หน้าเขาดี อ่าลูกสาวอยู่สองเดือนกว่า อ่านี่ครับตัวแม่เพิ่น ทองนี่เพิ่นเสื่องพอคุ้มครองมากครับทองหนาก็ไปหาพอดีๆใส่เอาครับนี่ครับลูกสาวอยู่สองเดือน กับพ่อไปวัดไปว่าครับน้ำนมแม่ก็ถือว่าใส่ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวสิออกเป็นเล่มันแล้วครับพี่น้องครับ แม่เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮา อ่าว่าราคามองขายเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่แพงไปก็บ่มีประโยชน์หยังครับพี่น้องครับอ่า ขายในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับบริการส่งฟรีอย่างที่น้ำเดียนสองร้อยกิโลเมตร ไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ อ่าซอยกันไป พ่ออยู่ได้ครับพี่น้องครับน้ำมันกับแพงครับก็ต้องเห็นใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายน้ำครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับเป็นงัวอ่าอ่างๆดีครับลูกหมูแม่พนพนดีครับ ลูกกาอ่าแข้งขาใหญ่ดีถือว่าสมบูรณ์ดีผู้ทุนหน่อยกับพ่อไปพัฒนาต่อยอดต่อได้อครับพี่น้องครับ ย้ำว่าแชร์หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เมืองโดยรอบครับพี่น้องครับ นี่ครับ กับพ่อ พ่อไปเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องผู้ใด อ่าทุนหน่อย นี่ครับหายากแล้วครับ งัวสดๆแบบนี้ราคานี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกแรกสดๆนะครับพี่น้องครับแชร์หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด้อครับพี่น้องครับ อ่ามากิรีก็จงโทรมาหาเฮาโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับ ทางเฮามี รถบริการแต่ส่งหอดบ้านหอดซองก็จงเก็บเงินน้ำพี่น้ำน้องครับ กล้าท้าให้ร้องครับพี่น้องครับบ่เกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับบ่เกินจริงแน่นอนครับ นี่ครับฝากเบอร์โทรทีหนึ่งศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เห็นคลิปเราโทรมาเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยๆครับแม่ลูกเมียสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ